โอ้นี่พี่นนท์รถดั้มซิ่งครับ ย้ายมาวิ่งอยู่บ้านกรวดแล้ว จานชาย มาจอดทำไมอ่ะ
แมคโครก็ทำนู่นก่อน
โอ้ วิ่งงานอยู่แถวบ้านกรวดนะครับ นนท์ ไอ้น็อตกันชนขาดไหม ไม่ขาดหรอ ทำไมของพ่อขาด ฮะ ของนนท์ใช้น็อตเบอร์อะไรจับ
โอ้มอเตอร์มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ
กัน
ฮะเบอร์สิบไหม เบอร์สิบป่ะ
เหมือนกัน
ฮะ
มอเตอร์แรงขนาดนั้นเลยนะบิดจนน็อตขาด
ของผมน็อตขาดเลย
แปลว่าไอ้ตัวนี้มันฟืด
ไม่มันเกต ผิดศูนย์หรือเปล่าศูนย์มันไม่ตรงหรือเปล่า
มันฟืด ไอ้ตัวยกอ่ะ
น็อตเหมือนกัน
มันไม่ค่อยหมุนนะ
ป่ะ
น็อตเบอร์เบอร์น็อตเหมือนกันเป๊ะเลย
เออมันฟืด
เบอร์สิบไหม
อะไร
เหมือนกัน
อืมของผมน้องมะนาวเจาะใส่ใหม่ละ
สี่ตัวเนี่ย
เออใช่
สอง
มันขาดสองรอบเลยใส่น็อตไปแล้วรอบหนึ่ง กดอีกขาดอีก
ในได้แต่สตาร์ท
โอ้รถจานชายเป็นไงใส่กรองแก้วมาเป็นไงบ้าง
ไม่มีฝุ่นแล้ว
ไม่มีฝุ่นเลย
ครับ
สบายเลยไหม
สบายเลยอ่ะประหยัดค่าเป่ากรองไป <laughs> ลูกละสามสิบบาทลูกละสี่สิบบาทเนาะ
เอ้ย นี่ร้านยางนี่ ไม่ได้กินเลยทีนี้
ได้กินอยู่
ได้กินอยู่ปะ
แต่ก็นานๆ
แต่ก็ นานๆที
ใช่
นี่ ของมันต้องมีเนาะ
ครับ มันช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะ
ไอ้ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อเขาดอก
นี่
เพราะว่าทางงานญี่ปุ่นเขาคงไม่ออกแบบมาขนาดนี้หรอก
ญี่ปุ่นก็ไม่ได้วิ่งอย่างนี้เนาะ
นั่นแหละเขาวิ่งแต่บนราดยางเนาะ
ญี่ปุ่นก็วิ่ง ลาดยาง
ตัดกับ
มาพาไปดูหน้างานหน่อย
ไปกันเลยเทนี่
ก็พาไปหน่อยไปไม่ถูก
ปิดเครื่องก่อนเปิดแอร์ให้มันเย็นๆก่อน
โน่ นี่ครับเราอยู่ที่เขื่อน
เดี๋ยวค่อยนั่งรถไปก็ได้เปิดแอร์ก่อน
แถวนี้เขื่อนเยอะครับนี่ เจ้าส้มลายครับมาดูเจ้าส้มลายหน่อย นะครับ เมื่อวานเห็นว่า แท็กร่วงนะ แท็กหลุด แท็กร่วง ใจกันหน่อยมันอ่ะปลา โอ้ ตกหลุม โอ้นี่ก็วิ่งเทตรงนี้เองใกล้ๆนี่ วิ่งทอยใกล้ๆงานทอย เจ้าส้มลาย โอ้บรรยากาศดีมากเลยดู ฝั่งโน้นจะเป็นเจ้าซานี่นะ ฝั่งโน้นซานี่ เอส วาย สองศูนย์ห้า เอช นะครับฝั่งโน้น นี่ครับเจ้าส้มลายโอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ ซาซิก ฮิตาชิ ซาซิกขีดหนึ่งนะครับตัวนี้เครื่อง หก บี จี ครับ โอ้ยทำไมโซ่มันหย่อนอย่างนั้นล่ะลูกแพ้ ไปอัดจาระบีหน่อยเนาะ อ้าวทำทางก่อนทำทางก่อนเขาจะวิ่งดินแล้ว แสดงว่าไอตัว ซีลเร่งแท็ก น่าจะมีปัญหาครับโซ่หย่อนอย่างเงี้ย อ้าวเดินไปไหนวะ ลมเย็นดีครับ โอ้ เสียงโซ่ตกกันเนี่ย นี่ถ้าบิดตัวเนี่ยโซ่ตกเลยนะ ควบคุม control โดยจานเจมส์ครับ ไอ้หนุ่มพระพลาชัย นี่เกะกะดีนัก เอาลงซะเลย เอาแค่กิ่งมันเฉยๆนะ อ้าว โอ้เอาลงเลย เปลี่ยนใจครับเปลี่ยนใจ เก็บไว้ก่อน กี่ปีแล้วเจ้าส้มลายนี่ โอ้ตั้ง ใช่จะสี่ปีแล้วบอก ฮะ สี่ปีแล้วมั้งนี่เนาะ ส้มลายเนี่ย ตอนนั้นเสียตินจัดมาเท่าไหร่นะเก้าแสนหรือเปล่า ใช่ไหม น่าจะเก้าแสนนะตอนนั้นนะ อู้ตอนนี้ราคาก็ลงเยอะพอสมควรนะ นี่เดินใส่เลยครับ วันปีศาจ อันนี้เร่งเบาๆนะไม่ได้เร่งเยอะนะครับเนี่ย ถ้าเครื่องประมาณนี้ก็เร่งเบาๆครับ ไม่ได้เร่งเยอะ อันนี้ทำทางก่อนครับทำทางเพื่อที่จะให้รถดำ เข้ามาได้ครับ ใจก็อยากได้นะไมโครสองร้อยครับ เอาแค่ซูเปอร์เอ็กก็พอ ถ้ามีเงินซื้อนะ <laughs> ปัญหาไม่มีเงินซื้อ <laughs> เออ สบายสบายครับ ต้นไม่มีรากแก้วก็อย่างเงี้ย เดินยันเลย ระวังโซ่ร่วงนะลูกพี่ <laughs> ปิดตัวนี่เรียบร้อยเลยนะนี่ หลุดล้อนำแน่ ต้องระวังมากนะ ห้ามบิดตัวเด็ดขาด บิดได้เลยก็ต้องดูอะนะครับต้องดูดีๆก่อนก่อนบิดนะครับ ผมเคยมาแล้ว บิดปุ๊บร่วงปั๊บ ฝั่งโน้นก็จะเป็นซานี่นะครับ ยังไงนี่ขุดยังไงฮะขุดยังไงแบบไหนนี่
ผมแนวนี่แหละพี่
ฮะ
ผมแนวนี่
ถม แล้วขุดตรงไหน
ดินข้างหน้าครับ
ขุดจากโน่นมาถมนี่ อ๋อ ขุดจากโน่น ถมเป็นแนวมานี่นะ อืม อย่างนี้ต้องเดินกลับอีกใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
โอ้ เอากลับครับ โอ้ ต้นไผ่นั้นก็ต้องเอาออกนะต้นไผ่นั่นนะ อะไรกัน ตกลงกัน
รอยจางกันเร็วนะ ก็มาต้องเห็นเด้อ หน้าน้องยูเดอร์มีแล้วก็ ดูตีหอยดูที่ตรงนี้ เป็นกลาง แต่นี่ทำ จับตอนตัดเจนี่เชิญ คนเดียวเองเออ
ลุย
วันห้าวันหกวันครับ
ห้าวัน ห้าวันเสร็จ
ครับ
หากินแต่งานรายวันเลยเนาะ
ผมมันไอ เห็นไอ้วิ่งแล้วมันไม่เหลือ
อ๋อ
ผมสู้จอดแล้วก็ถ้ามีงานอย่างนี้มาวิ่งมันได้กว่าไง
อืม วิ่งวิ่งเยอะกว่ารถช้ำ
ใช่ก็ดูรถผมอ่ะ
นาน นานนานวิ่งนี้ว่ะ
ใช่ คุณสุตินว่าโอ้ไม่หางานหาอะไรเลยเนาะว่าโอ้ย ค่อยวิ่งแต่งานนี้ ว่ามันไม่มีเออไม่มีก็คอยๆไป
อืม เอาเจอกันใหม่นะ พอได้ทำอยู่เนาะพอเหลือ
ครับ พอเหลือพอเหลือวิ่งนี้มันเหลือกว่าเห็นซาวุธไหมไปวิ่งตรงนั้นที่วิ่งตรงนี้ทีมันมัน
อืม
มันได้แต่มันได้น้อย
ผมวิ่งเอาคอนเทนต์
นั่นแหละ เอาจริงๆจริงๆผมผมเข้าใจอยู่
<laughs> อืม